ฝนตกนะคะเช้านี้ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงกว่าๆเราจะไปไหนคะป๊าป๊า
ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ เพราะว่าพาป๊าป๊าไปฉีดวัคซีนโควิดเข็ม
Meters.
2 นะคะ วันนี้ก็ครบ กำหนดฉีดเข็ม
Turn left.
2 ของป๊ากับแม่แล้ว เดี๋ยวพอฉีดให้ป๊าเสร็จที่บำรุงราษฎร์ก็จะมาที่สถานีกลางบางซื่อของแม่ฉีดเข็ม 2 เหมือนกันนะคะ
This route avoids a road closure in 600 meters.
แล้ว
You are on the fastest route.
ข้าว
You should reach your destination by 7:38.
คือว่า
ไม่ต้องแย่งกันพูดด้วยอ่ะ
แย่งกันพูด GPS เขาแย่งแม่พูด อ่ะก็เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนฉีดให้ดูนะคะ เพราะว่าที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เขาไม่ได้ให้ฉีด แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการด้วยว่าเข็ม
บำรุงราษฎร์ไม่ให้ฉีดเหรอ
ไอ้ไม่ให้ถ่ายพูดผิดไม่ให้ถ่ายเพราะว่าที่บำรุงราษฎร์ไม่ได้ให้ถ่ายวิดีโอ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้หลังจากฉีดว่าอาการเป็นยังไงบ้างคราวที่แล้วป๊าเป็นยังไงบ้างหลังจากเข็มหนึ่ง
โอเค
โอเคอะไรอะมีเป็นไข้หลังจากนั้น1วันแล้วแต่ของแม่เป็นแค่คืนนั้นคืนเดียว มีอาการหนาวสั่นแต่ป๊าเนี่ยหนาวสั่น1คืนแล้วก็เป็นไข้อีกวันหนึ่งอาการหนักกว่าแม่นะคะเดี๋ยวดูซิว่าเข็ม2อ่ะจะเหมือนเข็มแรกเขาว่ากันว่าเข็ม2จะอาการหนักกว่านะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เตรียมตัวไว้เลยไม่รู้เหมือนกันโอเคค่ะก็เดี๋ยวเจอกัน ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของมาป๊าเมื่อเช้านี้ฉีดที่บำรุงราษฎร์ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งจนเสร็จสรรพของแม่เนี่ยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ
คนเยอะกว่าอีกกับบางที่
คนเยอะบางซื้อคนแบบ เยอะมหาศาลแต่เขาจัดการดีรวดเร็วมากก็คือไปถึงก็ต่อคิวนั่งเก้าอี้อย่างเดียวเลยเขาจะมีเก้าอี้สีขาวเยอะมากมหาศาลแล้วก็นั่งรอนั่งเสร็จอ่ะลุกเป็นแถวแถวอ่ะแถวนี้ลุกมาอ่ะแล้วก็ไปวัดความดันมีวัดความดันนะตอนแรกนึกใครบางคนบอกว่าเขาเลิกวัดแล้วเขายังให้วัดอยู่
ตาไม่ได้วัด
เหรอเนี่ยเขาวัดเสร็จแล้วก็ เข้าไปจุดฉีดวัคซีนก็ไปนั่งรอแป๊บเดียวไม่นานที่นานสุดก็คือสังเกตอาการ30นาทีนั่นแหละนอกนั้นก็โอเครวดเร็วดีเพราะว่าคนถือว่าเร็วมากเพราะว่าคนแบบเยอะคือเหมือนพยาบาลฉีดอย่างนี้เลยอะป๋าแบบ มาค่ะฉีดปุ๊บ
แบบกด
ปุ๊บ <laughs> แบบเร็วมากอ่ะต่อมาต่อแบบเร็วมากอ่ะแบบว่ามีความชำนาญในการฉีดมากก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอาการจะเป็นยังไงนะตอนนี้เริ่มมีอาการตึงๆเนี่ยยกแขนซ้ายถือกล้องนะเริ่มตึงๆปวดๆแล้วป๊าเป็นยัง
ยังไม่ตึงครับ
ตึงหนักๆแล้วเนี่ยเริ่มหนักๆของคราวที่แล้วแม่ก็เป็นก่อนแม่หนักแขนก่อนป๊าเป็นอีกวันหนึ่งแต่ป๊าเป็นไข้เยอะกว่า อ่ะเดี๋ยวจะอัปเดตอาการให้ดูนะคะ จากที่ป๊ากับแม่เนี่ยไปฉีดวัคซีนโควิด astrazenaca เข็มที่2มาแล้วนะคะก็คือว่า อาการแทบไม่มีอะไรเลยอ่ะคือมีอาการน้อยมากคือมีคนบอกมาว่าการฉีดวัคซีนโควิดเข็ม2เนี่ยจะมีอาการหนักกว่าเข็มแรกแต่ที่เราอ่านมาหรือฟังมาเนี่ยมันจะเป็นคนที่ฉีดพวกไฟเซอร์อ่ะเข็มแรกไม่มีอาการเข็ม2ไฟเซอร์นี่คืออาการหนักมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนป้าฉีดพยาบาลหรือหมอก็บอกนะว่าเข็มสองจะหนักกว่า
จริงเหรอ
อืม
เอ๊ะเราก็เหมือนเคยอ่านเราก็เลยคิดว่าคนที่เราอ่านมันเป็นบางคนเพราะว่าแอสตราในเมืองไทยมันฉีดเข็ม2กันไปน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็นึกว่าอาการน่าจะไม่หนักหรือเปล่าอาการน่าจะหนักกว่าหรือเปล่าปรากฏว่า เมื่อวานกลับมาก็คือว่าแม่มีอาการปวดหัวนิดๆแต่ว่าครั้งเข็มหนึ่งอ่ะแม่มีอาการปวดหัวเยอะกว่านี้แล้วต้องกินไทลีนอลทันทีแต่เนี่ยแม่แค่ปวดนิดๆแล้วแม่ง่วงง่วงมากแบบนั่งดูอะไร Facebook หรือนั่งทำงานนี่คือหลับแล้วแม่ก็รู้ว่าปาง่วงใช่ไหมปาง่วงไหมเพราะว่านั่งทำงานอยู่ดีๆแม่ก็ได้ยินเสียงเงียบกริบเงียบกริบมากแม่ก็ป้าป้าปรากฏว่าป้าหลับไปป้าง่วงมากก็คือมีอาการง่วงผิดปกตินิดหน่อยไม่ได้ง่วงแบบหัวปักขนาดนั้นเนาะง่วงนิดหน่อยปวดหัวนิดหน่อยแต่ป้าไม่ปวดหัวเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไหม
ง่วง อืม
แล้วก็แม่มีอาการหลังจากที่พอฉีดเข้าไปในหลังจากฉีดเลยอ่ะแม่จะเจ็บปวดตรงเนี้ยแล้วก็หนักแขนแต่ป้าไม่มีเลยแล้วก็คืนนั้นไม่ไข้ปกติเข็มหนึ่งอ่ะเข็มหนึ่งนี่คือไข้หนาวสั่นอย่างนี้เลยใช่ป่ะแต่เข็มสองไม่มีไข้วันรุ่งขึ้นก็ไม่มีไข้สรุปว่าเข็มสองอาการแทบจะไม่มีเลยแล้วแม่ก็ไปอ่านใน Facebook ที่เพื่อนๆที่ฉีดวันเดียวกันเข็มสองอ่ะ หลายคนมากเลยประมาณแบบเกือบทุกคนเลยที่อ่านเจอทุกคนเลยดีกว่าอ่ะ ไม่มีใครมีอาการหนักอะไรเลยอะสรุปว่าเข็มหนึ่งอะหนักกว่าก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่ารู้ว่าหลายคนเนี่ยกังวลว่าเข็มสองจะอาการหนักมากเลยทำไงดีอย่างเพื่อนแม่ก็ไลน์มาถามกันเยอะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างช่วยบอกหน่อยกลัวกลัวกลัวอะไรเงี้ยบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยฉะนั้นเข็มสองนะเหมือนแบบจะแบบเบากว่ามากนะแล้วก็ขอให้ทุกคนเบาๆอย่างนี้ทุกคนนะคะแล้วก็ อีไก่กับอีป้อมเนี่ยฉีดไป1เข็มเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะไปฉีดเข็ม2แล้วส่วนพี่สาเนี่ยเป็นต่างด้าวหาให้ฉีดยากมากลงทะเบียนยากมากแต่ในที่สุดก็ได้แล้วโอ้โหดีใจดั่งได้แก้วนะของพี่สาก็ได้ชิโนฟาร์มอะแต่ว่าก็ต้องเสียตังค์นะคะแล้วก็ของน้องพริมเนี่ยก็น่าเป็นห่วงว่าเมื่อไหร่จะได้ฉีดปรากฏว่ามีข่าวดีมาแล้วเหมือนกับอ่านข่าวนะเขาบอกว่าน่าจะให้มีการฉีดเด็กก่อนที่จะมีการเปิดเทอมหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่ากันยาอะไรเงี้ยน่าจะมีข่าวคราวมาว่าเด็ก 12-18 จะได้ฉีดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไฟเซอร์ก็หวังว่าจะมีข่าวดีนะคะแล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงได้รับวัคซีนป้องกันโรคกันทั่วหน้าค่ะบ๊ายบาย